เรียกได้ว่าเป็นคดีใหญ่ที่กลับมาพูดถึงอีกครั้งนะครับสำหรับกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะครับที่ได้มีความเกี่ยวเนื่องแล้วก็พัวพันกับลุงพลนะครับหรือว่านายชัยพลวิภาโดยเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับทางด้านของศาลฎีกานะครับก็ได้มีคำสั่งชัดเจนนะครับว่าไม่อนุญาตให้ประกันตัวลุงพลนะครับโดยได้ให้เหตุผลว่าคดีนี้นะครับมีพฤติการร้ายแรงอัตราโทษสูงนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงที่ผู้ต้องหานะครับจะหลบหนีซึ่งหากปล่อยตัวชั่วคราวนะครับก็อาจจะส่งผลกระทบต่อกระบวนการยุติธรรมนั่นเองครับ โดยหลังจากที่มีคำสั่งของศาลนะครับก็ได้มีการเคลื่อนย้ายตัวลุงพลนะครับออกจากเรือนจำจังหวัดมุกดาหารไปยังเรือนจำนครพนมนะครับซึ่งเป็นเรือนจำที่ใช้ในการควบคุมผู้ต้องขังในคดีร้ายแรงนะครับเป็นการเฉพาะโดยการย้ายตัวครั้งนี้ของลุงพลนะครับดำเนินไปอย่างเข้มงวดแล้วก็ภายใต้การควบคุมของเจ้าหน้าที่เรือนจำอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งระหว่างการย้ายตัวลุงพลนะครับก็ได้พบว่าไม่มีกลุ่มผู้สนับสนุนนะครับหรือว่าแฟนคลับเดินทางมาให้กำลังใจเหมือนในอดีตแต่อย่างใดนะครับและในส่วนของคำพิพากษาล่าสุดนะครับทางด้านของศาลอุทธรณ์ภาคสี่ก็ได้มีคำตัดสินให้ลงโทษจำคุกลุงพลนะครับเป็นเวลา ยี่สิบหก ปีพร้อมกับคำสั่งให้ชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินรวมทั้งสิ้น สองล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับให้กับครอบครัวของน้องชมพู่โดยในคำพิพากษานะครับได้ระบุถึงประเด็นข้อพิรุธของลุงพลนะครับที่ศาลเห็นว่าเชื่อมโยงกับเหตุการณ์การเสียชีวิตของน้องชมพู่อย่างชัดเจนนะครับทั้งในเชิงพฤติกรรมความขัดแย้งภายในครอบครัวนะครับรวมถึงหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับที่มีน้ำหนักเพียงพอในการวินิจฉัยนั่นเองครับ ซึ่งทางนี้นะครับหลังจากที่ขุดประวัติของลุงพลนะครับจากข้อมูลก็ได้พบนะครับว่าลุงพลหรือว่านายชัยพลวิภานะครับได้กลายเป็นผู้ที่โด่งดังชั่วข้ามคืนนะครับจากคดีการเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่นะครับเด็กหญิงวัยสามขวบที่หายตัวไปจากบ้านนะครับในหมู่บ้านกกอกตำบลกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับซึ่งลุงพลนั้นมีศักดิ์เป็นลุงเขยของน้องชมพู่นะครับซึ่งปัจจุบันลุงพลนะครับมีอายุ สี่สิบหก ปีเป็นลูกชายคนที่ห้าของครอบครัวนะครับแล้วก็มีภรรยาก็คือป้าแตนนะครับหรือว่านางสมพรลาโพแล้วก็มีลูกชายร่วมกันสองคนนั่นเองครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ลุงพลจะกลายมาเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางนะครับก็พบว่าลุงพลนะครับเคยประกอบอาชีพทำไร่ทำนานะครับแล้วก็รับจ้างทั่วไปในหมู่บ้านกกอกนะครับโดยสมัยที่ยังเป็นหนุ่มๆพบว่าลุงพลนะครับเคยประกอบธุรกิจขายตรงอาหารเสริมต่างๆนะครับจึงทำให้ลุงพลนั้นมีความสามารถ skill ด้านการพูดนะครับที่สามารถโน้มน้าวใจคนฟังได้นะครับซึ่งลุงพลเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางนะครับจากคดีการเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบนะครับที่หายตัวออกจากบ้านในหมู่บ้านกกอกห่างจากบ้านพักนะครับประมาณห้ากิโลเมตรบริเวณภูเหล็กไฟนะครับแล้วก็ใช้เวลานานนับปี ในการสืบหาตัวของคนร้ายนะครับ ซึ่งลุงพลเองก็เคยตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยนะครับในคดีดังกล่าวนี้ด้วย จนกระทั่งเมื่อลุงพลนะครับได้มีชื่อเสียงตามสื่อต่างๆนะครับก็ได้มีงานที่ติดต่อให้ลุงพลนะครับอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานเดินแบบแสดงมิวสิกวิดีโอนะครับรวมถึงงานรีวิวแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์สินค้า แล้วก็ได้มีการทำช่อง YouTube ร่วมกับป้าแตนนะครับที่มีชื่อว่าลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับโดยมีผู้ติดตามเกือบครึ่งล้านเลยทีเดียว แล้วก็มียอดผู้เข้าชมวิดีโอนะครับกว่า ห้าสิบ ล้านครั้ง แถมยังมีค่ายเพลงนะครับที่เคยทาบทามให้ลุงพลนะครับไปออกซิงเกิลด้วยกันอีกด้วยเลยทีเดียวครับ และอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับคดีของน้องชมพู่นี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าใช้เวลาในการดำเนินคดีนะครับนานกว่า สอง ปี จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ผ่านมานะครับทางด้านของศาลก็ได้พิเคราะห์พยานหลักฐานนะครับและก็ข้อเท็จจริงต่างๆ อย่างรอบคอบแล้วนะครับก่อนที่จะมีคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับโดยพิพากษาจำคุกลุงพลรวม สอง คดีนะครับ ยี่สิบ ปี ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับก็นับได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของคดีที่ยืดเยื้อมานานกว่า สี่ ปีเลยทีเดียวนะครับและยังสะท้อนเห็นถึงความซับซ้อนของคดีอย่างมากเลยทีเดียว รวมถึงแสดงให้เห็นถึงกระบวนการทางกฎหมายนะครับที่ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ความจริงอย่างรอบคอบนะครับ ซึ่งสำหรับกรณีของลุงพลนะครับหลังจากนี้ก็คงต้องรับโทษตามคำตัดสินของศาลนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสในการยื่นฎีกาต่อไปนะครับหากมีการดำเนินการตามขั้นตอนนั่นเองครับ
อ่า
ต้องขอขอบคุณสื่อทุกท่านนะครับที่มาทำข่าว
ตัวถามเลย
ในวันนี้ครับแล้วก็
ที่บอกสิ อะไรครับท่าน
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านแล้วก็ ขอบคุณ
อืม
ศาล สถิตยุติธรรมนะครับ ศาล ภาคสี่แล้วก็ ทุกท่านทุกหน่วยงานเลยครับ ในวันนี้
คำพิพากษาเป็นยังไงบ้างครับพี่คำพิพากษา
ผลผลออกมา
คำพิพากษาวันนี้เพิ่ม
บอกว่ายังไง
มีเพิ่มไปเป็นสองแปดครับ
อืม สองแปดแปดคือฆ่าคนตายโดยเจตนา อืม
แล้วก็ เพิ่มเพิ่มโทษไปอีก
อ่าเป็นอะไรพี่
จากยี่สิบปีเป็น ยี่สิบหกปีครับ
อืม
ฟังคร่าวๆเลยผมก็
อ๋อ
เราตื่นเต้นมาก
ครับอืมอืมอืม
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้มีกี่มีมีกี่ข้อหาพี่ที่ศาลอ่าน
อ่าสอง สองนะครับน่าจะสองเลย
อืมอืมแต่มีสองแปดแปดเพิ่มเข้ามา
ครับ ครับ
ในในความรู้สึกของเอ่อคุณพ่อรู้สึกยังไงกับการตัดสินของ
อืมอืม
ศาลในครั้งนี้ครับ
รู้สึกดีใจแล้วก็ ให้ได้รับความเป็นธรรมของน้องชมพู่ครับ
อืม
ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะดีใจครับดีใจตื้นตันใจ
แล้ว อืมอืม
ของของป้าแตนเนี่ยมีคำพิพากษาอะไรไหม
เขาเขาจะดู
อันนี้ผมขอไม่พูดกับผม
อื
ครับ
มอืมอืม ก็คือเป็นจำคุกยี่สิบหกปีใช่ไหมพี่
ครับ
อ๋อเบ็ดเสร็จเลย
ครับ
เพิ่มมาอีกหกปี
เพิ่มมาครับ
อ๋ออืม
ก็ก็คือตัดสินลุงพลคนเดียวถูกต้องใช่ไหม
ครับ ครับ
อืม
ก็ดีใจพี่
อ๋อดีใจเลยครับโอเคครับผม
ก็ขอบคุณทีมตำรวจทีมทำงานทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณตรงนี้ค่ะ ขอบคุณทนายแซมค่ะ แล้วก็ขอบคุณน้องทนายด้วยค่ะ ขอบคุณพี่ทนายอีกสองท่านที่เอ่อติดธุระแล้วก็ออกไปก่อนแล้วด้วยค่ะ ขอบคุณจริง ๆ ที่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คุยกันนะคะ เวลามีอะไรก็คุยกัน เวลามีฝั่งนู้นเขาบางทีก็สร้างประเด็นดราม่าบ้างที่นอกเหนือจากคดีก็คุยกันก็มีปรึกษาหารือให้กำลังใจกันบ้าง เหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องกันอะระยะเวลาคดีมันนานนะคะ คุยได้หลาย ๆ เรื่องเลย แล้วก็เรื่องคดีมีปัญหาก็คุยได้ เวลาเราโดนกลั่นแกล้งหรืออะไรแบบนี้ก็คุยได้เหมือนกันค่ะ ก็อยากขอบคุณทุกๆคน อยากขอบคุณทีมคดีน้องชมพู่ค่ะ รอบนี้น้องชมพู่ก็ได้รับความยุติธรรมอีกแล้ว รอบสองแล้ว ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
อะไรจะไปหาน้องชมพู่หรือไปนู่นไปนี่ไปไหนบ้างไหมครับ
เมื่อวานหามาแล้วค่ะ เมื่อวานแวะมาแล้ว
อ่า แล้วแล้วเสร็จจากนี้ว่าจะไป
เออยังไม่ได้คิดอะไรเลยตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมีแบบนี้ก็เลยไม่ได้เตรียมสถานที่ไว้แถลงข่าว
อะไรยังไงต่อไหม
ไม่คิดว่านักข่าวจะมาเยอะขนาดนี้ด้วย
อ่า วินาทีที่เราได้ยินคำตัดสินเรารู้สึกยังไงครับ
น้ำตาไหลเลยค่ะ คือรอบนี้คือโทษหนักกว่าเดิมอะค่ะ
อืม
เดี๋ยวรอทนายพูดถึงรายละเอียดจะดีกว่า นี่ทนายหลบขอทางให้ทนายหน่อยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์